สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ แทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธของมาสค์ไรเดอร์เกรซนะครับ ซึ่งเป็นพระรองจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ จี โอ นะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อาวุธชิ้นนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขา แล้วก็ราคากลางนะครับ โอเคครับ งั้นเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลยครับผมมาดูรายละเอียดของอาวุธกันนะครับรายวัดผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้ตอนที่ว่าเราใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ โอเค อาวุธชิ้นนี้ก็เหมือนขวานนะครับ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนเป็นธนูได้นะครับ โอเคครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฐานตรงนี้นะครับ สองก้อนนะครับ สาม เอ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆฐานหมดนะ ไม่ต้องหากัน ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ครับผม ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ เป็นขวานด้วย เปลี่ยนเป็นธนูได้ด้วยนะครับ ก็อยู่ลักษณะนี้ขวานก็ ตรงนี้จะสูงไปนิดนึงครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อเป็นธนูนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ ก็ตรงนี้สามารถ ดึงได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มกดใช้ท่าไม้ตายนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์เพื่อดึงเอาไลท์วอตออกนะครับ กดปุ่มยิงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถพับออกมาตรงนี้ได้ แล้วก็เพื่อให้เป็นธนูก็ต้องกดให้มันลงล็อกนะครับ ดังแก๊กอย่างนี้นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับ สีแดงดำเข้ากันมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นซิลิโคนนะครับ โอเคครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันนะครับ ไม่มีไฟนะครับ มีเฉพาะ เสียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งไฟก็เกิดมาจากของ อ่าไลท์วอตนะครับ โอเคนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวช่วงเปลี่ยนโหมดนะครับ เขาก็มีเสียงนะครับ โอโนนะครับ ยูมิ น่าจะเป็น อ่า ไม่ใช่โอโนนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่ามันแบบประมาณ อ่า เลียนเสียงฝรั่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค เวลาปรับก็ให้ล็อกอย่างนี้นะครับ เราลองมากดใช้ขวานดูนะครับ จับผู้ใหญ่ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับมันค่อนข้างเล็กนะมันจะมีตรงนี้แหละที่ขึ้นมานะเลยจับลำบากนะครับ น้ำหนักก็ได้อยู่นะครับเสียงขวานะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าดึงโหมดตรงนี้เป็นขวานมันจะใช้ได้ไหมครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาเล่นขวานเราก็ต้องจับอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเคงั้น ลองมาเป็นโหมดธนูนะครับ อ๋อถ้ากดค้าง แล้วก็ปล่อยนะครับก็ ใช้ดึงตรงนี้ดีกว่านะครับก็จับอย่างนี้นะครับก็ดึง โอเค งั้นเรามาลองใช้ ขวานกันนะครับถ้าไม้ตายนะครับกดตรงนี้นะครับ โอเคครับก็ เสียงดังดีนะครับดังดีมากๆเลยนะครับอีกครั้งนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับแต่มันจะมีอีกโหมดเสียงหนึ่งครับถ้าเรากดก่อนที่เขาจะนับเสร็จนะครับ เสียงมันจะเป็นอีกแบบนะครับเรามาลองฟังดูกันนะครับ กดเลยนะครับ จึ๊กเดียวนะครับประมาณฝันแล้วก็ระเบิดนะครับอีกครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่เต็มรูปแบบนะครับของเขานะครับงั้นลองเปลี่ยนมาเป็นโหมดธนูนะครับ เล่นประมาณนี้นะมุมกล้องมันไม่ได้นะครับ โอเคครับลองดูอีกครั้งนะครับ เสียงประมาณเหมือนยิงรัวๆนะครับโอเคงั้นอีกเสียงหนึ่งนะครับถ้าเรา ไม่รอเวลานะครับเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ครั้งเดียวนะครับเสียง อีกครั้งนะครับ ก็ไม่รุนแรงนะครับ ไม่เหมือนอตอนชาร์จเต็มนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาใช้ Light Watch กันนะครับ ดนตรีเสียงเท่นะครับ โอเค ไปเลย เสียงเขาค่อนข้างรุนแรงกว่าท่าไม้ตายอันนี้นะครับ และถ้าเรากดตรงนี้ล่ะครับ ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ ถ้ากดยิงต่อไป ก็ไม่มีเสียงชาร์จนะครับ ก็มีเป็นท่าไม้ตายเลยนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงที่ออกมาอ่าจาก Light Watch ก็เสียงเกรดอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็เป็นของอาวุธนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเป็นโหมดขวานกันนะครับ โอเคครับ ลองดูอีกครั้งกันนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ กดแบบนี้อีกครั้งนะครับ ไม่รอชาร์จ ครับผมก็ถ้าเอา Light Watch อันอื่นมาก็เหมือนกันนะครับ แค่เสียง Light Watch จากเกรดถ้าเอาวิสาดมา ลองดูนะครับ ก็เป็นเสียง ของวิสาดนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปคุยถึงราคากลางกัน ครับผมก็ราคากลางนะครับ ราคากลาง ปืน อ่ะ ไม่ใช่ปืนนะครับ ขวานธนู อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ กับราคานี้นะครับ กับลูกเล่นที่เขาให้มานะครับ สำหรับมือสองนะ เพราะว่าถ้ามือใหม่ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ไม่เคยซื้อของใหม่นะครับ ผมซื้อมือสองมารีวิวอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ก็ ไลวอตก็อยู่ประมาณ อ่าตัวนี้เป็นร่างหลักมันก็ค่อนข้างแพงนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ สองร้อย บาทขึ้นนะครับ ก็มันเท่าๆกับ จี โอ นะครับ ถ้าเป็นไลวอตอ่าพวก ร่างรองอย่างนี้นะครับ ก็พวกวิสาดพวกอ่า ต่างๆนะครับ ที่ว่าไม่ใช่ตัวแรก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ รีวิวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันไป ก็เช่นเคยครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ โอเคครับงั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ